วัสดีครับ ครัวพลปรุงง่ายอร่อยด้วย วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำต้มกระดูกหมูผักกาดดองกันนะครับ ก่อนอื่นให้เราไปเลือกผักกาดดองที่ตลาดนะครับ ก็มาล้างผักกาดดองนะครับ ให้ล้างมากกว่า 3 รอบด้วยกันนะครับ โดยการแยกใบออก เตรียมกระดูกหมูนะครับที่เราซื้อมานะครับ ล้างน้ำ 3-4 รอบเช่นเดียวกันนะครับ เราก็จะมีเครื่องเทศนะครับ เครื่องเทศที่เราจะมีก็จะมีกระเทียม รากผักชี พริกไทย นำทั้ง 3 ส่วนนะครับ มาโขลกๆบุบๆ ผักกาดดองนะครับ เราก็เลือกผักกาดดองที่เราล้างไว้นะครับ จนไม่เค็มมากเกินไปนะครับ เราก็มาหั่นเป็นขนาดชิ้นพอดีคำ ไม่เล็กและไม่ใหญ่เกิน เอาที่ทุกคนชอบเลยก็ได้นะครับ กระดูกหมูที่ผมซื้อมาเป็นนี้ก็จะเป็นโครงกระดูกหมู ผมก็ต้องมาหั่นอีก แต่ถ้าใครอยากสะดวกซื้อแบบที่เขาหั่นมาเรียบร้อยก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็ตั้งกระทะไฟกลางนะครับ พอประมาณ เทน้ำมันลงไปเล็กน้อย ใส่กระเทียมที่เราเตรียมบุบไว้นะครับ มาเจียวให้เหลืองหอมพอประมาณ เทกระดูกหมูที่เราเตรียมไว้นะครับ ผมมาผัดรวมกับกระเทียม ในขั้นตอนที่ผัดกระเทียมกับหมูเนี่ยจะทำให้หมูเราแล้วน้ำซุปเราน่ะมีความหอมมากยิ่งขึ้น มีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ เติมน้ำที่เตรียมไว้ลงไป ในระหว่างที่ต้มนะครับ อาจจะมีฟองค่อยๆตักฟองออกด้วยนะครับ เติมเครื่องปรุงโดยการใส่เกลือ ซอสปรุงรส และน้ำตาลกรวดนะครับ ค่อยๆคนเบาๆนะครับ ถ้ามีฟองก็ให้ตักออกไปเรื่อยๆนะครับ เพราะน้ำซุปเราจะใส่ไปเรื่อยๆ ครั้งนี้ผมจะต้มอยู่ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้มกระดูกหมูผักกาดดอง หอมน่าทานมาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ครัวพล ปรุงง่ายอร่อยด้วย แล้วมาเจอกันใหม่นะครับ